สวัสดีตอนเย็นนะครับ ก็รางสองที่เห็นก็เป็น รถสินค้านะครับรถสินค้าปูน นะครับของบริษัท TPI โพลิน นะครับ605นะครับ ต้นทางอยู่ที่ เชียงราก นะครับนะปลายทางที่ลำพูน นะครับหรือเราอาจจะเรียกว่าหินลับเป็งเชียงรากลำพูน นะครับแล้วแต่นะครับ หินลับอุบลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเหนือก็จะเป็นเชียงรากถึง ลำพูนนะครับ รอดีกับรถสินค้านะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรตอนนี้ก็กำลังมา ขบวนรถกำลังมานะครับ กำลังรอรถสินค้านะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไร บางที605ก็มาอย่างนี้แหละ5 โมงกว่าบางทีก็มากลางคืนนะครับ 2-3 ทุ่ม นะฮะ ตอนนี้เครื่องกั้นก็ลงแล้วนะครับกำลังรอรถสินค้าอีกทางหนึ่งที่กำลังมานะครับไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไร CSR 70106นะครับ โอเคด่วนดำนะฮะน่าจะเป็น630 GA 630ชอบมาตอนเย็นนะครับ หมายเลขอะไรฮะด่วนดำจริงๆขอเดาว่าเป็น630นะ4536 GA 630ชอบมาตอนเย็นนะครับขอบคุณที่บอก เพราะถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไร กลางคืนก็จะเป็น638นะครับ QSY ไปสวยงามครับ630มาต่อที่605นะครับ เสียงหวีดดังซะด้วย เอาไงเอาไง หวีดดังมากนะครับ โอเคออกแล้ว 70106 นะครับ CSR มี CSR อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเลย แต่ก่อนจะโผล่มาทำด่วนดำ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ชุมทางศรีราชาเพราะว่าไปทาสีใหม่ นะครับ เป็นหน้าตาของหัวจักรจะเป็นสีน้ำเงินสีเหลือง นะครับ คล้ายๆกับ CSR รุ่นนี้แหละ แต่ว่ามันต่างกันตรงสีนะครับ ไม่เห็นนานมาก นะครับนะไปหลบอยู่ตรงไหน นะครับ ก็ไปหลบอยู่ศรีราชาไงนะครับ ชุมทางศรีราชาเกือบทุกรุ่นนะท่านผู้ชมนะครับ ที่หน้าหัวจักรจะเป็นสีเหลืองแล้วตัวเครื่องนะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับโอ้โห ไม่ได้เห็นนานมากเลย แต่ก่อนนี่มาทำโดดดำบ่อยๆพอมาตอนนี้กลับกลายเป็น GAQY Alstom มาทำซะงั้น นะครับ อยากให้โผล่หน้ามาเร็วๆจังนะครับ มาโผล่สายเหนือมากก็ดีบชส1119ปิดท้ายนะครับ